สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ใช้งานคุณสมบัตินาฬิกานับถอยหลัง จะต้องชอบการอัปเดตใหม่ล่าสุดของ iOS 17 แน่ๆครับ เพราะจากนี้ไปเราสามารถนับถอยหลังพร้อมกันได้มากกว่า หนึ่ง รายการ สามารถตั้งชื่อ สามารถเลือกการแจ้งเตือนที่ต่างกันได้ ทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ เริ่มจากให้เพื่อนๆเปิดแอปนาฬิกา แล้วแตะแท็บนาฬิกานับถอยหลัง จากนั้นตั้งเวลานับถอยหลังได้ตามปกติเลยครับ ที่สำคัญใหม่ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามา เพื่อนๆจะเห็นว่า ตอนนี้เราสามารถตั้งชื่อการนับถอยหลังได้แล้ว ต้องการใช้งานอะไร จะนับถอยหลังเรื่องอะไร การทดลอง ทดสอบอะไร หรือนับถอยหลังในการทำอาหาร ตั้งได้ตามต้องการเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้น สามารถตั้งการแจ้งเตือนเมื่อหมดเวลาที่จะใช้ได้ จะใช้เสียงอะไร เลือกเสียงที่ชอบได้ทันที เมื่อตั้งค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถแตะเริ่ม เพื่อเริ่มนับเวลาถอยหลัง การนับเวลาจะเริ่มต้นขึ้น พร้อมกันนั้นด้านล่างจะแสดงการตั้งค่าล่าสุดที่เราใช้งาน เพื่อนๆสามารถแตะเริ่มเพื่อเพิ่มการนับเวลาถอยหลังด้วยการตั้งค่าล่าสุดที่ใช้งานได้เลยครับ และสามารถทำซ้ำได้เรื่อยๆ หรือจะสร้างการนับถอยหลังพร้อมการตั้งค่าใหม่ เช่น การเลือกเวลาใหม่ ตั้งชื่อใหม่ เลือกเสียงใหม่ ด้วยการแตะเครื่องหมายบวก จากนั้นตั้งค่าต่างๆได้ตามต้องการเลยครับ จะเลือกปรับเวลาจากสไลเดอร์ด้านบน ตั้งชื่อใหม่ เลือกเสียงที่ต้องการ เพื่อนๆสามารถเลือกเสียงที่ต่างจากการนับเวลาถอยหลังก่อนหน้าได้ เพื่อให้รู้ว่าเสียงไหนเป็นของการนับเวลาไหนนั่นเองครับ จากนั้นแตะย้อนกลับ ในรายการเวลาด้านล่าง เพื่อนๆสามารถแตะเลือกรายการที่ต้องการใช้งานได้ แตะเลือกระยะเวลาที่ต้องการ การนับเวลาถอยหลังจะเริ่มต้นขึ้นทันทีโดยอัตโนมัติ ถ้าอยากเพิ่มรายการใหม่ก็ทำได้ด้วยการแตะเครื่องหมายบวก จากนั้นตั้งค่าอื่นๆตามต้องการเลยครับ สามารถแตะเพื่อหยุดหรือนับต่อของแต่ละรายการได้ เมื่อแตะเลือกรายการใด ๆ เราสามารถดูรายการนั้นๆแบบเต็มจอ สั่งงานได้ตามปกติ ในหน้าจอนี้ถ้าต้องการกลับไปยังหน้าจอนับรายการถอยหลังทั้งหมด ให้แตะหัวข้อนาฬิกานับถอยหลังด้านล่าง รายการทั้งหมดจะแสดงขึ้นมา ในหน้าจอนี้ถ้าต้องการลบรายการไหน ให้แตะเลือกแล้วปัดไปทางซ้าย แล้วแตะคำสั่งลบเพื่อลบได้ทันที ใช้งานได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ ในขณะที่นับถอยหลังหลายรายการพร้อมกัน เมื่อเราล็อกเครื่องและเปิดหน้าจอขึ้นมาอีกครั้ง ในหน้าจอล็อกจะแสดงรายการนับถอยหลังทั้งหมด ให้เราสามารถเปิดดูรายการได้ สามารถควบคุมการนับถอยหลังของแต่ละรายการได้ สั่งงานได้จากหน้าจอล็อกโดยตรงเลยครับ เช่น การหยุดการนับเวลาถอยหลังชั่วคราว หรือนับเวลาถอยหลังต่อ หรือจะหยุดการนับถอยหลังของเวลาที่ต้องการก็สามารถทำได้ง่าย ๆ ครับ iOS 17 เพิ่มพลังในการใช้งานให้กับการนับถอยหลัง ทำให้การใช้งานสะดวกขึ้น นับถอยหลังหลายรายการพร้อมกันได้แล้ว เพื่อนๆ อย่าลืมไปใช้กันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ